สิเป็นคนคอยเสริมแรงให้อา
พามาเบิ่งน้องปายนะครับพี่น้อง
ยสู้ ไหว
คนงอนไหม
โอ้ย
หัวอายสุดๆเลยนะ ในห่วงเวลาที่เฮาลำบาก ที่น้องมีให้ทุกมือคือหาถึงเจอเรื่องหนักๆก็ยังฮักไว้
ของคนไหน
ก็บอกอายแล้วเด้ว่าฮักถึงอายสิเฮ็ดให้สร้างสำได้ เจ็บก็ยังยอมให้กอดและสองคนเฮาก็รอดมาได้ หากฮีโร่ของใจน้องแอง
เงาะน้อยทำไม
หัวอายสุดๆเลยนะ
เข้าไป
ในห่วงเวลาที่เฮาลำบาก ที่น้องมีให้ทุกมือคือหาถึงเจอเรื่อง หนักๆก็ยังฮักไว้ ก็บอกอายแล้วเด้ ว่าฮักถึงอายสิเฮ็ดให้สร้างสำได้ เจ็บก็ยังยอมไม่กอดและสองคนเฮาก็รอดมาได้ หากฮีโร่ของใจน้องแองบ่มีมือใดบ่ฮัก อีลาฮัก ฮีโร่ของใจ สุดแหง ขอบคุณค่ะ
อ่ะ สำหรับผมนะครับผมไปขออนุญาตไปซ้อมกันได้พอนะครับผมกับตาพี่น้องครับผม
ซ้อมข้อฉากแล้วเหรอ
เงาะ หาช่องยู ทูบบ่เจอเลยลูก
เอาปักให้ไหม
ปักให้เดี๋ยวผมขออนุญาตให้พ่อโอนะครับผมเป็นธุระให้ผมจะเข้าแล้วพอเด้อ
อันนี้ถ่ายคลิปเหรอ
เออ
แม่น
ครับผม เดี๋ยวผมสิได้ไปซ้อมนะครับพี่น้องมานี่ ทั้งสองซองแหละไปบ๊ายบาย
ซ้อมข้อฉากเหรอ ฉากไหนรอ
ไม่รู้ว่าช่างไหน
ปักไปเลยดิมันงอหน่อย
ท่าเบิ่งอยู่ท่าเบิ่ง <chuckles>
เสียงน้องไปร้องเพลงไหนก็ม่วนสู้ๆเด้อหนูขอบคุณค่ะ
พู้น อ้ายเงาะเลาไปแล้วเด้อครับพี่น้อง พู้นไปหาซ้อมแล้ว <chuckles> ปล่อยหน้าที่ ให้นาง
เอาเพลงอะไรดี
<chuckles>
เอาไปเลยเพลงสาลองไหมลองไปเลย
ว้าว คนดู
สวัสดีค่ะ
ไผโทร ฟังเพลงหรือไผโทรมาเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่ดนตรีแต่เรา
โอ้ดนตรี
ฟังคีย์ไง
ว่ามันไผโทรมา เพราะว่าอิหยังนะมื้อเช้า ใช่คนขับรถตู้ไหมคะพะนะ
โวยหินสามวานบึงกาฬเด่นงามคือทอดคน คือทอดคำผู้บ่าวผู้โกผู้เคยสัญญา วอนปู่อือลือ นาคราชแห่งภูลังกาดึงจองหาเข้าคืนมาภูลังกา ลุโตนอีลา แน่เด้อ จำได้บ่อายจื้อได้บ่อายครั้งหนึ่งที่เราเคยไปท่องแดนทำถิ่นภูลังกา เบิ่งหินสาววานจังหวัดบึงกาฬเมื่อปีผ่านมาไผนอบอกย้ำคำว่าฮักกีฬาหน้าปูเออลือบ่จำบ่จือจักหน่อยแน่บ่ต้องเสียนปูนาคานั้นนอนบเจ้าก็สัญญาคือแถมยังไหลก็ตลอดปองหินชัดจนคนลือยำห่างเปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนทุกอย่างเบอร์ทางติดต่อ หรือว่า หลงไปในเมืองบางบทถึกไม่ยิงลับแลกำหนดให้อยู่ตรงนั้นสั้นบ่ ถ้าหากบ่แม่นละอายเป็นอย่างเงียบนานแท้นอ ก้อนหินสามวานยังอยู่เคียงกันพร้อมลูกแม่พ่อแต่น้องนั่งเหงาก็ซอคิดฮอดฝ่ายเดียวว่าเว กาคือพ่อบ่อายคือฮอดบ่อายมื้อนี้บึงการดังหลายคนแห่ไปไหว้ปู่นาคา ก็เหลือแต่อายแห่งจอบแห่งซ้อมก็บ่เห็นมาจุดธูปบอกเสียนนาคาอย่าให้สัญญา อีลา เป็นมัน หรือว่า ลงไปในเมืองบางบทถึกไม่ยิงลับแลกำหนดให้อยู่ตรงนั้นซ่านบ่ ถ้าหากบ่แม่นลายเป็นอย่างเงียบนานแท้นอ ก้อนหินสามวานยังอยู่เคียงกันพร้อมลูกแม่พ่อแต่น้องนั่งเหงาก็ซอเที่ยวจอบมารอว่าเว กาคือพ่อบ่อายคือทอดบ่อายมือนี้บึงการดังหลายคนแห่ไปไหว้ปู่นาคา คนสัญญาห่างคือทอดจังถิ่นภูลังกาจุดธูปบอกเสียนนาคาอย่าให้สัญญา อีลาเป็นมัน ยามฝันแล้วก็พอแต่เจ้ายามฝันแล้วก็พอแต่เจ้ายามเหงาแห่งเศร้าบ่สวงแห่งเศร้าบ่สวงเฮาเป็นห่วงและเพิ่นก็ใจดำแท้ดำแท้ว่าดำแท้ดำแท้ใจแน่แต่ฝ่ายเดียวเกี่ยวละผ่านเจิดไปหาหมองไม่ได้ละเซินทิมบ่เคินบ่อายเว้าละนายนายเจ้าของนี่ละเขาลืมเขาละยังใจตั้ง คิดฮอดความหลัง ที่ผู้ หลังกา ขอบคุณค่ะ
สวดๆแน่ครับพี่น้อง <chuckles>
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวพี่
เสียงอีหลาดีแฮงสู่ไปเรื่อยๆครับขอบคุณค่ะกำลังใจน้องปายขอบคุณค่ะเพราะมาก เป็นกำลังใจให้น้องปายเงาะน้อยครับขอบคุณ
เอาไปบุรีลองได้ปะ
ปายเพชรบุรีร้องได้ค่ะ
พี่น้อง ขอมาอะไรอยู่เอาลองเลย พี่น้องขอมาในช่วงไล่อยู่ช่วงมินิคอนเสิร์ตนะ
เพลงนี้ใช้พลังหลาย <chuckles> ดุมทุ่ง
เอาเลย
ได้แล้ว เวลานี้ความดังของหนูอยู่ที่บุญวาสนาแล้วนะ เฮ้ยครับพ่ออ๋อ นี่ไง หนุ่มทุ่ง กระโจมทองฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญชวนใจ วันฝากรำพันถึงเพชรบุรี พบกันปีกลายก็เมืองเพชรไกล ไกลแค่นี้ แล้วยายไม่มา หาเลยนี่เกือบจะปีที่รอเช้า เย็น มีหนุ่ม ชาวกรุง ฝากความรักไม่มุ่ง ไม่ วางเว้น ถึงมีสร้อยทอง200เส้น ก็ไม่เห็นวังเรียงเคียงชม แล้วใคร ลืมใคร ข่าวว่าพบรักใหม่ นครปฐม น้องยังกล้ำกลืน ฝืนใจคม สุดระทมแสนทรมาน มองยอดเขา วัง ยอดเขาสูงคอตั้ง จนเสียดฟ้า ท้อบนโลกมี เพียงต้นยา วาสนาจึงพาเป็นรอง สาวเมืองน้ำตาล ฝากเพลงเศร้าลอยผ่าน จากใจ น้อง ขอทำสักคำ ยังคุณของ ทุ่งกระโจมทอง ไง มีสอง ใจ ขอบคุณค่ะ
นี
อื่
พี่น้องเป็นไง
ม
เสียงสดๆที่พี่น้องนะ
เป็นกำลังใจให้น้องไปอยู่นะหนู เสียงดีมากๆขอบคุณค่ะ
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลงเอาไว้ก่อนเนาะครับพี่น้อง ครบได้ มันได้เวลาแล้วเดะหนิ <chuckles> แม่น
เหรอ กี่นาทีอะ
11
โอ้ หลายแทะ
<chuckles> เออ นั่นล่ะ เอาชั่วโมงไว้
ได้บ่เป็นหยังเบิ่งได้
เออ บ๊ายบาย <chuckles> สวัสดีครับ
ตั้งแต่คลิปตั้งแต่สด